อ้าวแล้วเดี๋ยวผมก็กำลังจะขี่จักรยานไปเจอกันที่ formal นะทุกคน Good vibe Good vibe อ้าวมาทุกคน Hey guys Vlog Mr. Pooh สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Mr. Pooh เป็น EP ที่ 4 แล้ว วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกิน formal เล่าก่อนว่า formal มันคืออะไร formal มันคือ ถ้าเกิดใครเคยดู Harry Potter นะครับ จะเห็นฉากหนึ่งที่เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ย กินข้าวด้วยกันในห้องฮอใหญ่ ๆ ใช่ไหม แล้วก็ Professor Dumbledore เปิดห้องอะไรประมาณนั้น ใช่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงก็คือต้องใส่สูทนะครับ ต้องใส่สูท ใส่กาวไปแต่ผมลืมกาว กาวนี่คือแบบที่ใส่ข้างหลังนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปกิน formal ที่ Caius College คืออย่างนี้ครับ คือเหมือน Harry Potter เลย Harry Potter ก็จะมีบ้านต่างๆ ใช่ไหมอย่างเช่น Slytherin Gryffindor เหมือนกันเลย แต่ที่ Cambridge เนี่ย มันใหญ่เป็น University ที่ใหญ่มาก มีทั้งหมดประมาณ 40 บ้าน แต่ละบ้านเนี่ย มันก็จะมีฮอของตัวเองเนาะ Harry Potter นี่คือทุกบ้านกินรวมกันฮอเดียวใช่ไหม แต่คราวนี้ที่เนี่ย แต่ละบ้านก็จะมีฮอของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราไป formal เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปบ้านไหน แต่ละบ้านก็จะมีกิมมิคแตกต่างกันนิดหน่อย บางบ้านก็จะแบบฮอสูง บางบ้านก็จะมี candle บางบ้านอะไรแล้วแต่ แต่เอางี้แต่วันนี้ผมจะไปกินที่ Caius College Caius College มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อ้าวแล้วเดี๋ยวผมก็กำลังจะขี่จักรยานไปนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Homerton College เหมือนเดิม ออกจากห้องมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะขับจักรยานไปโคตรหนาวเลย ไม่มีกาวด้วย เออใส่สูทเดินไปใส่สูทขี่จักรยานไปเลย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ formal นะทุกคน เจอกัน ตอนนี้เราก็อยู่หน้า King Parade นะครับ หลังจากปั่นจักรยานกันมาเราก็มาถึงแล้วนะ แต่ formal ที่เราจะไปกินกันวันนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ จะอยู่ที่ college ข้างๆ แต่ว่าให้มาดูวิวนิดนึง เรามาถึงก่อนเวลาไม่มีใครมาเลย ผมมาอยู่คนเดียว เลยเดินมาที่นี่คนเดียว จัดผมหน่อย เดี๋ยวผมไปแวะซูเปอร์ซื้อแอลกอฮอล์ก่อนเข้า formal นะ ไปซื้อกันเถอะ
จะได้
อ้าว สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็ซื้อเหล้ามาแล้วนะ เดี๋ยวซื้อไปอีก2อัน เอา say hi หน่อย say hi หน่อย
ฮัลโหลค่ะ
vlog กูดังนะ ดังนะเออ
อุ้ยดังแล้ว
I believe you.
อันนี้เพื่อนที่เคมบริดจ์นะครับ เนเน่กับลีโอ เดี๋ยวเราจะไป formal Caius ด้วยกัน บอกเลยว่าวันนี้สนุกแน่นอน เฮ้ย Caius นี่มันแบบมันเป็น college ที่คนดังๆอยู่ด้วยนะ
College Stephen Hawking เคยอยู่ Caius เป็น fellow ที่ Caius แล้วก็
ฮะใช่เหรอ
เออเดี๋ยวมีห้องด้วยเดี๋ยวพาไปดู
เฮ้ย Student ฮะเชด Stephen Hawking นี่คือ
Stephen Hawking ที่ Black Hole guy
Radiation.
Black Hole อ๋อ ที่แบบนั่งรถเข็นใช่ปะ
Yeah, that guy.
ใช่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  เออเป็น college ที่สตีเวนฮอว์กินอยู่ บอกเลยว่าเข้ายากมากก็คือแบบเพื่อนผมเก่งว่างั้นเถอะเขามีห้องด้วยเหรอ
เขาจะมีแบบเป็น plaque อยู่ที่พื้นอะเป็นป้ายไว้ที่พื้นข้างหน้าห้องเขา
เขามี like equation ของเขาอยู่
ใช่ใช่ใช่ดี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 เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เฮ้ย คลิปนี้สนุกแน่เลย ถ้าใครดูอยู่นะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ring the bell ให้ผมด้วยนะ คอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ มีไม่บ่อย มีแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นนะทุกคน ไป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 ดูกันเถอะ อ้าว นี่กูกำลังทำอะไรอยู่ครับ
โอ้โห วันนี้ผมได้ถือโทรศัพท์แล้ว
แน่นอน
อ๋อแล้วกาวคุณมาไหนเนี่ย กาว
เกาพอดีแบบผู้ใช้ก็เทปแทนอะ
อ๋อแล้วก็เทปแทน
ฮะ
เดี๋ยวตัดทิ้ง ตัดทิ้ง
ไม่ต้องตัดโดบล็อกเราเรียวๆไม่มีตัด
บล็อกเรียวๆใช่ไหม
เรียวๆเลย
เรียวๆหรือเร็วๆ
ไอ้นี่มุกเหรอ่ะวันนี้มุกอีกแล้วอ่ะ
แฮ่แฮ่เอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะถึงแล้ว
ถือเอง จะถึงแล้วฮะ
เดี๋ยวเราพาไปดูแบบทางเข้า บอกเลย college Caius มันเป็นแบบลึกลับมากเหมือนแบบ Harry Potter
ใช่เหมือน Harry Potter จริงๆเหมือน Harry Potter ทุก college เลยนะ
อ้าวสวัสดีครับ <laughs> อันนี้มีแฟนยังครับเนี่ย
ยังไม่มีครับ
เอ้ยโสดปะ
โสดครับ
อยากมีปะ เอ้ย
ต้นไม้
หน้า staircase นู้น
อันนี้คือป้ายสตีเวนฮอว์กินนะครับอยู่ที่พื้นแถวนี้เพื่อนบอกว่าอยู่ที่พื้นแถวนี้เราไม่เดินไปเนาะเพราะว่าเราขี้เกียจเดินเชี่ยอีกนิดเดียวแม่งจะถึงสตีเวนฮอว์กินแล้วมึงก็ไม่ให้กูเดินไปฮะ ตามหาสตีเวนฮอว์กินทำไมต้องเขียนตรงนี้รู้ไหมทำไมอ่ะ
เขา ห้องเขาเคยอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเขาอยู่ตรงนี้เลยเหรอห้องเขาตรงนี้เลยเหรอ
ที่ห้องเก่าเขา
เฮ้ยแต่มันมืด
เก่าพื้นก็จะ
โอ้โหนี่เขียนสตีเวนฮอว์กินนะครับสตีเวนฮอว์กิน
เขาเป็นใครผู้ผา
เขาเป็นนัก physicist อ๋อนี่เขาเขียน equation ที่เขาคิดด้วยเหรอ kc กำลัง 3a ส่วน 4 equation black hole equation black hole ไปเดี๋ยวเราเข้าไป formal กัน อันนี้ก็คือเป็นทางขึ้นเลยนะ แล้วเราก็อยู่หน้า Caius College นะครับตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วเดี๋ยวเราพอกิน formal เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นบันไดนี้กันไป โอ้โหคนเยอะขนาดนี้กูจะติดโควิดไหมเนี่ย แล้วนี่เราก็กำลังเดินขึ้นไปนะ
ถ้าใน Harry Potter บันไดมันจะเลื่อนได้ฮะ
แต่นี่มันไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
ก็เลยเลื่อนไม่ได้แต่ก็เหมือนอยู่นะเอาจริงก็เหมือนอยู่
เหมือนอยู่
อ้าวแฮร์รี่หรือเปล่าเนี่ย แฮร์รี่หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ใช่
What we got in here?
เอาไวน์ เราก็ต้องมีเปิดไวน์นิดนึงนะครับ
You're under pressure now.
No hurry, no hurry. ว้า Cheers.
Thank you for the wine.
<laughs>
Oh, lovely, thank you.
Wow.
That's not a bad year.
<laughs>
Yeah, nice, not a bad year.
Thank you. เดี๋ยวเราไปกันต่อ เราไปนั่งกันเลย ไปหาที่นั่งกัน อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ cutlery ของเขานะครับ ก็จะมีแบบ English cutlery ปกติมีแก้วไวน์ให้ด้วย ก็คือเดี๋ยวเราจะดื่มไวน์กัน
ไอ้ cutlery ตรงเนี้ยเขาเรียงมายังไงรู้เปล่า
เรียงไงวะ เรียงไงวะ
อันเนี้ยออเดิร์ฟจานหลักของหวาน
อ๋อ คือจากนอกไปใน
นอกไปใน
นอกไปใน ปกตินอกหรือในอ่ะ
นอกนอกในในนอกอะไร
เอ้ยเราก็มีขนมปังให้กินด้วย แล้วเขาก็มีรูปสตีเฟนฮอว์กินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ คล้ายๆเป็นแบบความภาคภูมิใจของ college ก็จะมีรูปแบบคนดังๆต่างๆ เต็มไปหมดเลย
อันหนึ่งฮอมเบอร์ต้าก็จะต้องมีรูปภูผา
ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะปิดไฟแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือน Harry Potter เลยคราวนี้ ตรงไหนดับเบิลดอนะ
รูปเนี่ย
ใช่ เรามีดับเบิลดออยู่ตรงนั้นด้วยนะครับอู้ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือหน้าต่าง หน้าต่างเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นตอนนี้ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสิ่งที่บอก history ของแบบของ college Caius เอาไว้ว่า college เนี่ยมีใครดัง ๆ หรือว่ามีความเป็นมายังไงนะครับ มันก็อยู่ที่หน้าต่างเลยใช่บอกเลยว่าโอกาสที่จะเข้ามาที่นี่ได้ Caius Old Hall เนี่ยยากมากเลยนะ ก็คือถือว่า โชคดีจริง ๆ ที่ได้spot นี้มานั่งกินตรงนี้ แน่นอนนะครับ แน่นอนเลย ถ้าเกิดว่ากิน formal ก็ต้องกินไวน์ดีๆ อย่างนี้ sponsor by แฮร์รี่นั่นเอง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว อ้าว มาทุกคน Cheers Good wine Good wine อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับออเดิร์ฟนะครับออเดิร์ฟ ไอ้เชี่ยอร่อยว่ะ แม่งเหมือนแบบคาโบนาร่าอร่อยนะ ของดีของดี อ้าว อาหารมาแล้วนะครับ
นี่น่ากินมากเลยนะ
อันนี้เป็นไก่นะครับ main course ของวันนี้ เหมือนมันหวานๆแบบแตกในลิ้นอ่ะ เหมือนเขาผสมแบบผสมเหล้ามาด้วยนะ เมื่อกี้คือผู้อาวุโสเขาก็จะลุกออกไปนะ พวกเราก็ต้องลุกให้เขานิดนึง อ้าว แล้วอาหารหวานก็มาแล้วนะครับ ความจริงก็ใช้ได้นะ not bad เราลองมาชิม base ก่อน อร่อยมาก
เป็นไอติมคาราเมล หลังอันเนี้ยมันจะมีกาแฟอีกกินชากาแฟได้ แล้วก็เขาจะมีช็อกโกแลตให้ช็อกโกแลตเล็กๆอย่างนี้ เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์
แล้ววันนี้นะครับก็จบ formal ไปแล้ว แล้วเดี๋ยว อ้าวแล้วเราก็ออกมาจาก formal แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ นี่คือ formal ที่คีสเป็นแบบ Harry Potter formal ก็คือเราไปนั่งกินกันแบบที่ hall นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ring the bell ให้ผมด้วยนะ เจอกัน